เจเรมี่ปะทะกับอาวาซเบก ครั้งที่แล้วอาวาซเบกโชว์ฟอร์มได้ดี ผมก็เลย จัดให้เขาคือ1ใน 4 แสงอุษา ส่วนเจเรมี่ย้อนดูฟอร์ม ผมดูตอนเขาต่อยเมื่อ 2 ปีที่แล้วด้วย แล้วก็มาดูฟอร์มนี่เพิ่งต่อยเมื่อเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้ว ผมถือว่าเขาโชว์ฟอร์มดีนะ ยังไงเขาก็เป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ที่สำคัญอีกฝ่ายไม่ใช่หมูหมู อีกฝ่ายเป็นคนที่ชอบพาลงพื้นแล้วก็ทุบ ซึ่งสไตล์นั้นสู้ยากนะ การที่เจเรมี่ผ่านคนแบบนั้นมาได้อะผมว่า ต้องเก่งพอตัว คือสามารถดิ้นรนเอาชีวิตรอดได้ คือเห็นหลายคู่แล้ว MMA มันจะวิเคราะห์ยากกว่าคิกบ็อกซิ่งหรือว่ามวยไทย เพราะว่าบางครั้งเตะต่อยเก่ง เดี๋ยวว่าพอถูกพาลงพื้นปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้ต่อยเลย บางคนดิ้นไม่ออกเลย แต่เจเรมี่แม้เจอสไตล์นั้นก็ ยังกลับมาชนะได้ ผมรู้สึกว่าเจเรมี่มีสไตล์การออกหมัดแบบแมนนี่ปาเกียว หรือว่ามวยที่มาจากฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ย จะมีต้นแบบคือปาเกียวกันหมดหรือเปล่า เพราะว่าผมเห็นเขาออกหมัดเหมือนปาเกียวกันเกือบทุกคนเลยอะออกหมัดแบบรัวๆ ออกหมัดทีๆ ออกหมัดรวดเร็ว เป็นไปได้ไหมที่ประเทศเขาจะแบบยึดปาเกียวเป็นหลักเลยอะแล้วทุกคนก็จะมีสเต็ปการซ้อมคล้ายๆประมาณนั้นนะวิธีออกหมัดก็เลยแบบปาเกียวกันหมด คู่นี้พอจะคาดการรูปเกมได้นะ สมัครติดตามหน้าโปรไฟล์เพื่อเข้าไปดูคลิปการวิเคราะห์ แล้วเดี๋ยวปฏิกืดให้